โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ในช่องของ Mooliw Channel นะครับในวันนี้นะครับผม Mooliw นะครับก็จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆนะครับจากทางแอป Lazada นั่นเองนะครับเป็นแอปซื้อของออนไลน์นะครับหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมในวันนี้นะครับกิจกรรมพิเศษ กิจกรรมนี้นะครับก็คือการเช็คอินนะครับเพื่อรับรางวัลฟรีๆง่ายๆไปเลยนะครับไม่ได้ มีอะไรวุ่นวายมากมายกติกาเยอะแยะนะครับเพียงแค่เราเข้ามาเช็คอินในหน้ากิจกรรมนี้ทุกวันก็สามารถลุ้นรับ รางวัลนะครับ ไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ในที่นี้น่าจะเป็นการสุ่มนะครับต้องบอกว่าน่าจะนะครับเพราะว่าผมรับมาวันที่1วันที่2วันที่3เนี่ย ก็สังเกตดูเลยว่าวันแรกได้3บาทวันที่2ได้3บาทแล้ววันที่3ได้10บาทนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นการสุ่มรางวัลนะครับเพราะว่าเป็นกล่องของขวัญนะครับในแต่ละวันนะครับแล้วจนไปถึงวันที่7ก็เขาเขียนไว้เลยว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะครับก็น่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆหรือว่าเป็นเงินจำนวนมากก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็บอกไว้เลยว่าเงินนี้นะครับสามารถแลกเป็นคูปองส่วนลดก็ได้หรือว่าถอนออกมาเป็นเงิน Lazada Wallet นะครับก็คือเป็นเงินสดที่ใช้ซื้อของใช้จ่ายในแอป Lazada ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกติกากันนิดนึงนะครับ กติกาก็รายละเอียดต่างๆเพื่อนๆก็สามารถอ่านดูได้นะครับผมแต่ว่าเน้นสำคัญเดี๋ยวเราจะมาดูข้อที่4นะครับคือผู้ใช้สามารถใช้คะแนนเพื่อแลกรับคูปองส่วนลดที่ผมพูดไปนะครับ หรือเงินสดผ่าน Wallet นะครับ คูปองส่วนลดหรือเงินสดผ่าน Wallet นี้จะสามารถใช้ได้บนแอป Lazada เท่านั้นโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ กติกาก็ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่บอกเลยคือเราเข้ามาเช็คอินทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ครบ7วันก็เริ่มนับ1ใหม่เท่านั้นเองไม่ใช่ว่าครบ7วันแล้วกิจกรรมจะหายไปนะครับกิจกรรมนี้มีอยู่ตลอดนะครับผม แล้ว ถอนยังไงนะครับ มาดูวิธีการถอนนิดนึงนะครับ ในกติกาเขาจะเขียนบอกไว้อยู่แล้วว่าต้องมีเงินถึงขั้นต่ำนะครับถึงจะสามารถถอนออกมาเป็น Lazada Wallet ได้ซึ่งขั้นต่ำคือเท่าไหร่เรามาดูตอนนี้ผมเพิ่งได้แค่16บาทเองนะครับ16 Wallet นะครับ กดมาที่ถอนเขาจะมี เกณฑ์วัดนะครับหรือเกณฑ์ในการวัดในการถอนนะครับสะสมถึง200นะครับถึงจะสามารถถอนเงินนั้นออกมาเป็น Lazada Wallet หรือว่าเงินสดใน Lazada ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเราเก็บไปทุกวันทุกวันทุกวันครบ7วันเขาก็ต้อง กลับมานับ1ใหม่ก็แปลว่าเราสามารถเก็บได้ทุกวันนั่นเองนะครับผม ในที่นี้ก็ ไม่มีวันหมดอายุนะครับก็จะสามารถถึง200เมื่อไหร่ก็ถอนได้เลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับเพียงแค่เราเข้ามาเช็คอินนั่นเองนะครับแต่ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ คุณสามารถเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อรับรางวัลได้มากขึ้นนอกจากการเช็คอินแล้วนะครับผม ก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ามา ผ่านลิงก์ของเราอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็จะสามารถได้รางวัลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ผมก็จะสามารถถึง 200 ได้เร็วขึ้น สามารถถอนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ใครไม่มีเพื่อนไม่อยาก เชิญเพื่อนไม่อยากวุ่นวายกับเรื่องการเชิญเพื่อนก็แค่เราเข้ามาเช็คอินทุกวันเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย เข้ามาปุ๊บกดรับรางวัล แล้วก็ออกไปได้เลยเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนการเชิญเพื่อนก็จะเป็นลิงก์นะครับ เหมือนคล้ายๆกับกิจกรรมอื่นๆนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้นะครับ แล้วมีพิเศษอีกเมื่อเชิญได้ 4 คนนะครับ ก็จะสามารถ เปิดรับรางวัลพิเศษได้อีก นั่นเองนะครับผม รางวัลพิเศษก็ไม่เยอะหรอกครับ ก็ประมาณ เห็นบอกว่าเนี่ยเพื่อรับรางวัลพิเศษมากถึง 20 บาท นะครับ แต่ 20 บาทก็เพิ่มเข้าไปก็ถือว่าช่วยให้เราสามารถสะสมเงินรางวัลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ กิจกรรมนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่า อยากจะเข้ามาลองเล่นกิจกรรมนะครับ อยากจะลองสะสมเงินรางวัลนี้เพื่อใช้จ่ายซื้อของใน Lazada ก็ สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งอย่างขอโทษลืมไปเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเชิญเพื่อนนะครับ แต่ไม่มี แหล่งหรือว่าไม่มี พื้นที่ในการจะหาใครก็ไม่รู้นะครับ จะเชิญเพื่อนตัวเองก็จะค่อนข้างจะแอนตี้ใช่ไหมเพื่อนๆเราในเฟซในไลน์อย่างเงี้ยก็เขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ ก็สามารถนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ไปที่ กลุ่ม Facebook นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ Facebook กันก่อน เข้ามาที่กลุ่ม Facebook นะครับ เข้าไปเลยเกี่ยวกับว่าแชร์นะครับ แชร์ Lazada กลุ่มพวกนี้นะครับจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนลิงก์เชิญต่างๆ รางวัลต่างๆกันนะครับ เราก็เข้าไปโพสต์นะครับ ไปคอมเมนต์สำหรับเพื่อนที่เขา สนใจในเรื่องเดียวกันนะครับ ก็โพสต์ได้เลยว่าเมื่อกี้ผมก๊อปลิงก์มาแล้วนะครับ ผมก็จะโพสต์ลงไปเลยว่า กดมานะครับ กดกลับครับ แลกกันโอเค เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมี แหล่งหรือว่ามีเพื่อนๆที่มาคอย เล่นกิจกรรมกับเรานะครับ สามารถทำให้เรามีสะสมเงินรางวัลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็โพสต์ไปนะครับในกลุ่มเหล่านี้ อันนี้เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ แต่ ในเนี้ยมีเยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยอย่างเช่นกลุ่มนี้ผมก็เข้าร่วมไปหลายกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มเชิญเพื่อกดแลก500 Lazada ก็เป็นประเภทเดียวกันนะครับ สามารถเข้าไปร่วมกลุ่มได้อันนี้ 4,000 กว่าเลยนะครับ เยอะแยะนะครับ เกี่ยวกับการแชร์ Lazada พวกนี้นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถแชร์กับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจก็กดที่ลิงก์ ใต้คลิปที่คอมเมนต์เลยก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ